จะรู้ได้ยังไงว่าทางสมาคมเปลี่ยนแปลงผู้รับผลประโยชน์ตามที่อสมร้องขอแล้ว สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพ ถ้าในช่องเพจก็ป้าปอจ้อเรื่องอสมค่ะสำหรับวันนี้ป้าปอก็จะมาตอบคำถามสมาชิกนะคะ มีสมาชิกอสมที่มาดูช่องป้าปอนะคะ แล้วก็ถามเข้ามานะคะว่าป้าปอฉันทำใบเปลี่ยนแปลงผู้รับผลประโยชน์เข้าไปแล้วล่ะ แต่ไม่รู้ว่าทางสมาคมเปลี่ยนแปลงให้หรือยังป้าปอก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามด้วยกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้าปอจ้อเรื่องสุขภาพนะคะ ป้าปอไปสอบถามทางสมาคมมาแล้วนะคะ ได้คำตอบแบบนี้ค่ะ ก็คือตอนที่เราสมัครไปใช่ไหมคะ เราก็ใส่ชื่อผู้รับผลประโยชน์ไปแล้ว แต่พอต่อมาเราอยากเพิ่มผู้รับผลประโยชน์ หรืออยากลดผู้รับผลประโยชน์ลง เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาอาจจะเสียชีวิตไปก่อนเราแล้ว หรือว่าตอนนี้ไม่ถูกใจละ ไม่ให้ละ แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ อสมมีสิทธิ์ทุกอย่างเลยค่ะ เพราะว่าเงินเราก็ส่งเองหาค่าป่วยการของเราจากบัญชีเราใช่ไหมคะ เราจะให้ใครมันก็สิทธิ์ของเรานะคะ แต่ว่าสิทธิ์ของเราก็ตามจะต้องเป็นญาติพี่น้องด้วยนะคะ จะต้องไม่ใช่เพื่อนหรือไม่ใช่ชั้นที่ห่างเกินไปนะคะ เดี๋ยวทางสมาคมจะไม่จ่ายให้นะคะ มันมีลำดับของทายาทอยู่นะคะ แต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนแปลงไปแล้ว เราก็ไม่รู้ว่าทางสมาคมได้รับหรือยัง เปลี่ยนให้ตามที่เราต้องการหรือยัง วิธีตรวจสอบนะคะ ก็คือเจ้าตัวนะคะ หมายถึงอสมนะคะ สามารถที่จะตรวจสอบได้นะคะ มีเจ้าตัวเท่านั้นนะคะ ที่จะขอดูผู้รับผลประโยชน์ของตัวเองได้ แต่ถ้าอสมเสียชีวิตแล้ว ก็ไม่มีเจ้าตัวแล้วใช่ไหมคะ ผู้ที่จะขอดูผู้รับผลประโยชน์ได้ก็คือทายาทโดยตรงนะคะ เราอาจจะไม่รู้ว่า เอ๊ะ ตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่ท่านมอบให้ใครบ้างนะ อันนี้ก็สอบถามได้นะคะ โดยทายาทนะคะ แต่ถ้าตัวอสมยังมีชีวิตอยู่จะมีตัวอสมเท่านั้นนะคะ ที่สอบถามได้ สอบถามที่ไหนล่ะป้าปอ ก็จะสอบถามผ่านรพสตนะคะรพสตก็จะเป็นธุระให้นะคะ เป็นธุระยังไงก็คือจะไปสอบถามผ่านศูนย์ประสานงานของจังหวัดนะคะ ศูนย์ประสานงานของจังหวัดนี้จะตั้งอยู่ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะคะ เรียกว่าศูนย์ประสานงานสมาคมฌกสอสมนะคะ เดี๋ยวทางศูนย์ประสานงานเขาก็ติดต่อกับสมาคมได้โดยตรง เดี๋ยวเราก็รู้นะคะว่าใครบ้างนะที่เป็นผู้รับผลประโยชน์ของอสมกไก่แบบนี้ค่ะ เขาก็จะแจ้งมานะคะ แต่ถ้าเราอยากโทรเข้าไปหาสมาคมก็ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวป้าปอจะขึ้นเบอร์โทรให้นะคะ มีประมาณสี่เบอร์นะคะ แต่ว่าป้าปอว่าไม่ดีกว่านะคะ ถ้าโทรไปนี้ทางสมาคมก็ยุ่งมาก ทั่วประเทศนี้มีอสมหนึ่งล้านห้าหมื่นคน โทรจังหวัดละสิบคนก็ยุ่งแล้วค่ะ สายพันกันแล้วค่ะ ให้สอบถามผ่านศูนย์ประสานงานดีกว่านะคะ ทางสมาคมก็จะง่ายแล้วก็สะดวกด้วยนะคะ ได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ อย่าลืมนะคะ เจ้าตัวเท่านั้นที่ดูได้ เวลาเจ้าตัวเสียชีวิตก็ทายาทสายตรงเท่านั้น หรือว่าผู้รับผลประโยชน์เท่านั้นนะคะ ที่ขอดูได้ค่ะ ก็คงจะเป็นประโยชน์กับสมาชิกที่มีข้อสงสัยนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปของป้าปอดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนได้ดูนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ถ้าหากจะแนะนำอะไรป้าปอก็ยินดีนะคะ ป้าปอก็รู้สึกมีเพื่อนที่มีคนเข้ามาพูดคุยด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เป็นกำลังใจที่ดีเลยค่ะสำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาข่าวดีๆมาแจ้งเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ